สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับเป้ากล่องไม้ขีดกันนะครับ โดยผู้ที่เริ่มทำในรูปแบบนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือครูลบ ครูพันลบ วิสิต ครูฝึกจากศูนย์ฝึกอบรมกลางหนองสาหร่ายครับ โดยได้แนวความคิดจากเป้าไดไฟที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ในตอนที่ครูท่านไปแข่งยิงปืนที่ประเทศสวิตนะครับ แล้วนำมาต่อยอดที่ศูนย์ฝึกอบรมกลางหนองสาหร่ายในปี 2011 ครับ จุดประสงค์นะครับ เพื่อค้นหาความผิดพลาดของตัวเอง และสามารถแก้ไขปัญหาความผิดพลาดของตัวเองได้อย่างถูกวิธีครับ หลักการใช้นะครับ ก็คือการยืนในระยะที่สามารถเห็นเป้าชัด และเห็นศูนย์ชัดนะครับ เลยกำหนดการยืนอยู่ที่ระยะ 5 เมตรนะครับ เพราะถ้ายืนในระยะที่ใกล้กว่านั้นนะครับ การเบี่ยงเบนของกระสุนจะน้อย ทำให้ผู้ยิงไม่สามารถแยกแยะความผิดพลาดของตัวเองได้ครับ และถ้าหากยืนในระยะที่ไกลออกไป การมองเห็นเป้าก็จะไม่ชัดนะครับ มาดูขนาดของเป้ากล่องไม้ขีดนะครับ โดยที่กรอบข้างนอกจะมีความสูง 6.5 เซนติเมตร กว้าง 4.5 เซนติเมตร และกรอบด้านในสีดำจะมีความสูง 3 เซนติเมตร และกว้าง 2 เซนติเมตรครับ ต่อไปมาดูการจัดศูนย์นะครับ โดยที่การจัดศูนย์นะครับ เราจะให้ศูนย์หน้าทาบไปกับกรอบสีดำด้านในนะครับ แล้วกรอบสีขาวด้านนอกนะครับ จะเป็นการทาบของศูนย์หลังนะครับ เพื่อเช็คระยะห่างของช่องไฟนะครับ ทั้งซ้ายและขวา ฉะนั้นเป้ากล่องไม้ขีดจึงเป็นตัวช่วยที่ทำให้จัดศูนย์ได้ง่ายขึ้นนะครับ เป้ากล่องไม้ขีดมีทั้งหมด 5 กล่องอยู่ในกระดาษ A4 การฝึกก็จะยิง 1 นัดต่อ 1 เป้า เดี๋ยวเรามาลองยิงทดสอบกันเลยนะครับ
ดูคลิปแล้วอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ